มันซื้อมาใส่เพิ่มได้นี่หว่าแล้ว แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าต้องซื้อ แรมอะไรอ่ะ
อ๋อวันนี้พันไลน์ใช่ไหม
ไลฟ์ไลฟ์ครับ ไม่งั้น <coughs> พี่บิ๊กลองโหลดไอ ซี พี ยู Z มาดูอะพี่ว่าคอมพี่เป็น ดี ดี อาร์ สี่ หรือ ดี ดี อาร์ ห้า
อืมจริงๆเราน่าจะ search ผ่าน
อ๋อ search รุ่นโน้ตบุ๊กเลยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่แล้วก็ซื้ออันเดิมมา ว่าแต่โน้ตบุ๊กนี่มันคือโน้ตบุ๊กรุ่นอะไร Lenovo อะไรเนี่ย โอ้อยากเล่นทุกด่านเลย
Win rate ร้อยเปอร์เซ็นต์
พาเป็น Windows
ถ้ามึงไม่หยิบอามารุนะ win rate ร้อยเปอร์เซ็นต์
ผมมีแผนเอา
กลับมารับฟังเรื่องหลอนๆทาง KillingHard Radio
แต่ผมพูดจริงนะครับผมมีเอ่อความคิดที่ดีและไม่ดีในเวลาเดียวกันอยู่ สนใจฟังไหมพี่
กูจะถามเลยใครแม่งชื่อ
เฮ้ยฟังฟังฟัง
เราเกิด
วิตามิน
ฟัง
อ่าฟัง
ซีวะ
เราเกิด early เราเกิด early access ด้วยกันทุกคนเลยพี่
ได้ครับ
แล้วเราก็
ต้องหยิบตัวไหน
ขอโล่หนึ่งคน
โล่หนึ่งคนเดี๋ยวเล่นให้ครับ
ไลออนหนึ่งคน
ไลออนหนึ่งคนครับไป
ที่เหลือเล่นอะไรก็ได้
เออเว้ย
ทำไมวะ
ความคิดดี
แล้วเราแล้วเราจะปีนขึ้นไอ้นี่ zipline ไปขึ้นไปตรงหน้าต่างนั้นแล้วผมจะพังไอ้ประตูไอ้ประตูหน้าต่างไอ้อันนั้นนะแล้วเราจะยึดห้องนั้น แล้วเราก็จะโถมเข้าไปเลย ทางเดียวกัน
โอเค
หาหมด
ห้าคน ไม่ตายแน่นอนเพราะคนที่โดดเข้าไปคนแรกต้องเป็นพี่จ๊อบเพราะเป็นโล
โอเค
จะเล่นโล่หมดเลยปะล่ะ
โลคนเดียวโลคนเดียวพอหรือโลสองคนก็ได้
โล่ทีม
ถ้าเล่นโล่สองคนแสดงว่าไอ้นั่นไม่ใช่กูไม่ใช่ใจกู
เออ
กูกดโล่ให้เลยเฮียกูกดแบบไม่เกะไม่ไม่ต้องลังเลเลย โอ้มีเมลโตอะเดประเด็น
เฮ้ย ใช้ได้นี่
เออเอาดิ โดนกูโดนมิวกูกด alternate tab สลับโดนอ่ะ
อะไรพี่
เราจะแผนเราคืออะไรนะ
กูกด alternate tab เพื่อสลับโดน
อ่า
ก็ปีนขึ้นไปก่อน
ปีนขึ้นไปเลยปีนเนี่ยยิงกล้องอันนี้ก่อน แล้วเราปีนขึ้นเลยนะพี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย mark สี่เนี่ย mark สี่
โอเคครับได้ครับ ออกมาดี
ผมพังผมพังอันนี้ปุ๊บโล่เข้าไปเลย แล้วไลออนเตรียม
เฮ้ย
โอเค
กด
โล่ช้าโล่ช้าโล่ช้าอยู่โล่ช้าอยู่
รอรอก่อนรอก่อนรอก่อน
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้
เฮ้ยขวาทุบขวาทุบ
เอ้ย
ผมเพราะผมทุบผมทุบอันนี้เราโล่โดดเข้าไปอันนี้
อ่ะทุบเลยโอเคโอเคโอเคผมเลย
ทุบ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 
ไปไปไป
ทุบ
โอเคไม่
ไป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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมีขวาบนตัว
อ้า
เอ้า
อุ้ย
ต่อแล้วไงต่อ
อุ้ยโอ้ยโอ้ย
แล้วไงต่อ
แล้วเราก็มาเนี่ยแล้วเราเราก็มายึดแถวนี้เลย
แล้วไงต่อ โอเคโอเคโอเคได้ครับเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไป นอนอยู่นอนอยู่นอนอยู่
ตาย
ตาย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 
เราลุยเราลุย
อ้อผมตายผมตายผมตายวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปยึดวิ่งเข้าไปยึด
โอเคตรงนี้นึง
ดันเข้าไปเข้ามันนั่นแหละ
ตายตายตาย
ดันเข้าไปเข้ามันยึดเอยึดเอยึดเอวางเอเลย เฮ้ยพี่ฟ้าพี่ฟ้ายิง
โอ๊ยหมดแล้ว
มึงยิงมึงยิงมึงยิงทิ้งยิงทิ้งยิงทิ้ง
กูไม่ได้ชุบกูจะวางบอม ลบ
อันนี้แหลกโหดอะ
อะตัว
สวย
แผนเหี้ยอะไร
อ้าว
ไอ้จ๊อบช้า
มือ
จ๊อบแม่งช้าไอ้เหี้ยกูโดนยิงเลย
กูท้าอะไรอ่ะมึงเข้าไปก่อนนะ
มึงเร็วอะแค่นั้นเองมันไม่ได้ช้ามึงเร็วเกิน
ช้ามันมองอะไรอยู่ก็ไม่รู้
เออดีเว้ยไม่ต้องกดเบาว่าก็ได้นี่หว่า
แผนสองแผนสอง
เดิน
แผนสองไม่มีแล้วพี่ผมมีอยู่แผนเดียว
แผนมา อ้าว
ผม
แผนเดิมแผนเดิมแผนสองคือแผนเดิม
เอาอะไรอ่ะ
เฮ้ยหลุดแบนที่มานะ หลุดแบน
อ้าวไม่งั้น เราไปเวหนึ่งไหมพี่เกิด parking front แล้วเราเข้าประตูหน้าเลยแล้วเราขึ้นบันไดวนนั้นนะก็ไปเลย
หลุด หลุดโอเคครับ
หยิบตัวแบบเดิมมาเลยพี่
โอเคโอเคโอเค
หยิบตัวแบบเดิมทราบครับ
ฮะ
อ้าว
อะไร <laughs> อะไร
ไอ้ไอ้ฟ้าไอ้ฟ้ามันไม่ไหวกับมึงแล้วไอ้ฟ้ามันไม่ไหวกับมึงแล้ว มันออก อ๋อฟ้าไม่มีใครได้ยินมึงไง
ฮัลโหลพี่ฟ้าได้ยินปะ
ฮัลโหลฟ้า
ดิสมันเสียงเอเลี่ยนอ่ะ
อ๋อ
อ๋อน่าจะกูเอง
ไม่เป็นทุกคนเลยเซิร์ฟดิสเป็นควยอะไรไม่รู้กากชิบหาย
เฮ้ย
มันเล่นชั้นล่างมันเล่นชั้นล่าง
เบดเมนต์เปล่าเบดเมนต์เบดเมนต์เปล่า
ถ้าเป็นเบนซ์เราก็เข้าลงจอดรถเลยพี่
เหมือนจะเป็นเบสเมนต์
ใต้ดินใต้ดินใต้ดิน
มีขับขัน
เปลี่ยนแผนไหมต้องเปลี่ยนแผนไหม
แผนเดิมพี่เราแค่เปลี่ยนจากเข้าประตูหน้าเราลงเอ่ออะไรนะ ลงจอดรถแทน
มีขับขันนะ
มึงมีไซจังก้าด้วย
<laughs> ชาชักจ้า
มี มีมีแจ๊ดติ๊กจ๋าด้วย
เฮ้ย มันออกมันออกมาข้างนอก
มันไปเล่นไอ้ตรงในท่อนั่นเหรอ
มันออกมาข้างล่างบอก
สวัสดีครับ
เรียบร้อย
สวยครับ
แจ๊ดติ๊กจ๋าตาย
นี่ครับมาทางนี้ครับทุกคน
เฮ้ยทุกคนต้องตามแผนนี่
แล้วนึกดิกูไปยิงกล้องอยู่
แผนคืออะไรนะ
มาลงจอดรถพี่แต่พี่เล่นตรงไหนคนเดียวก็ได้ <coughs> เช็คครับเช็คครับมีคนไหม
มีครับไม่มี เขาไม่โอแจ๊บกันตี
ผมจะเข้าไปพังประตูให้
โอเคครับ
เฮ้ย
เฮ้ยมีมีของก็โย
อุ้ย
โอ้โหระเบิดไฟ
โทษทีพี่
ไป
เฮ้ย ตายหนึ่งครับ
อยู่อยู่อยู่ในนั้น ปาระเบิดแฟลชเข้าไป
มีขับขันหรือเปล่า
ลิฟต์ครับมาอยู่ในลิฟต์มาอยู่ในลิฟต์ ห้องลิฟต์
โอ้ระเบิด
ไปครับ
ห้องลิฟต์ซ้ายห้องลิฟต์ซ้าย
ไฟ
โอเครีบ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 
ตัวนี้ตัวตัวนี้ตัวนึงตัวนี้ตัวนึงตัวนี้ตัวนึง โอ้ยอยู่ในแคปครับ
สวยครับ
ตัวนึง
เฮ้ยกูโดนอะไร
ช่วยไปนัดช่วยไปนัดช่วยไปนัด
ไหนนะ
มันอยู่ตรงกูตัวนึงตรงกู ตรงจุด A จุด A
ว่าแต่
A เลย
ว่าแต่สไปอยู่ไหนนะ
แต่วะ
ช่วยกู
ไม่ใช่สไปที่กูบอก
ก่อน กูไป
บอมอยู่ไหนอะทำไมบอมอยู่ไกลจังอะ
กู
ทำไมบอมอยู่แปดสิบเมตรอะบอมอยู่ spawn ปะ เฮ้ย
เดี๋ยวกูเดินให้เดี๋ยวกูเดินให้ตาม
ห้องบันไดห้องบันไดห้องบันได สวยครับผมทุกคน <coughs> ไลฟ์ผมบอกมัน buffer แต่ว่าแต่ว่ามันในที่ผมดูในไลฟ์มันก็ยังลื่นอยู่ แต่ YouTube มันบอกผมมัน delay buffer แฮะทำไงดี ไปเล่น
จ้าตาย
นี่ครับมาทางนี้ครับทุกคน
ไอ้บิ๊กไม่คุย
ตัวอะไรดีวะ
ทำไมทำไมทำไมเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
แล้วไอ้บิ๊กเงียบกริบเลย
ไม่ใช่กูกำลังหาซื้อแรมอยู่
ไม่ตั้งใจเลยนะ
<laughs>